สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการขับรถลุยน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็ค่อนข้างตกเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ โคราชก็เริ่มท่วมแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ตกหนักพอสมควรเลยนะ การขับรถลุยน้ำท่วมนะครับ เราจะต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราลุยไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยอาจจะทำให้รถเราเนี่ยเสียหายได้นะครับ โดยเราจะต้องดูดังนี้ครับ ข้อแรกครับประเมินสถานการณ์ก็คือระดับน้ำก่อนว่า ระดับน้ำนั้นมันสูงมากน้อยเพียงใดครับ โดยระดับน้ำประเมินอย่างไรนะครับ ก็คือให้ดูจากรถคันข้างหน้าเลย ถ้าน้ำเกินครึ่งล้อขึ้นไปเนี่ยเสี่ยง สำหรับรถเราละอ่าให้เราประเมินเลยว่าจะลุยไปดีไหม เพราะว่าถ้าหากน้ำมันเลยครึ่งล้อไปเนี่ยนั่นแสดงว่าน้ำค่อนข้างสูง แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าเครื่องยนต์ได้ อาจจะทำให้เครื่องยนต์ของเราเสียหายครับ ข้อที่สองปิดแอร์ครับ ถามว่าทำไมต้องปิดแอร์เพราะว่า แอร์เนี่ย มันจะทำงานตามรอบอยู่แล้ว เมื่อมันปั่นแอร์และถ้าเกิดเราลุยน้ำอยู่แล้วรอบมันปั่นขึ้นมาพัดลมปั่นนะครับ มันจะทำให้เอาน้ำเนี่ย ขึ้นมาข้างบนเครื่องยนต์ได้ และอาจจะทำให้เครื่องยนต์ของเราเสียหาย ดังนั้นแอร์เราต้องปิดไปก่อนนะครับแง้มๆกระจกเอาก็ได้ครับ หรือเปิดเป็นพัดลมแทนโดยการปิด เอ ซี อ่าถ้าเกิดเราไม่อยากเปิดกระจกนะครับ ข้อที่สาม ใช้ความเร็วต่ำในการผ่านนะครับ บางคนเข้าใจว่าหากใช้ความเร็วต่ำเนี่ยจะทำให้ รถของเราเนี่ย ดับ น้ำเข้าท่อเข้าเครื่องยนต์ได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วการขับรถโดยใช้ความเร็ว สูงเนี่ยในการผ่านน้ำเนี่ยโอกาสที่รถจะดับมีมากกว่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำมันจะตีขึ้นฝากระโปรง พอมันตีขึ้นฝากระโปรง โอกาสที่มันจะ เข้าไปที่ท่อสำหรับดูดอากาศเข้าไปที่เครื่องยนต์เนี่ยมีโอกาสสูงครับ ดังนั้น เราควรจะใช้ความเร็วต่ำเมื่อผ่านน้ำท่วม ข้อถัดมา ใช้เกียร์ต่ำในการขับขี่ครับ การใช้เกียร์ต่ำในการขับขี่ข้อดีก็คือรถมันมีพละกำลังหรือรอบเครื่องยนต์เนี่ยในการที่จะดันน้ำออกตลอดเวลา ดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของน้ำท่วมครับ และข้อที่สองก็คือ เมื่อใช้เกียร์ต่ำใช่ไหม มันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ความเร็วอยู่ในระดับ ต่ำ สม่ำเสมออ่าเพื่อที่จะลดอาการตีของน้ำขึ้นมาที่หน้าเครื่องยนต์ แล้วก็ ลดอาการตีน้ำนะครับกระเพื่อมไปสู่รถที่เราวิ่งสวนกันด้วยนะครับ ข้อนี้ควรระวังนะครับ เกียร์ต่ำคือเกียร์อะไรบ้าง ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็เป็นเกียร์หนึ่งครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะเป็นเกียร์อ่าตัว S ตัว L ดี หนึ่ง หรือ ดี สอง นะครับ ถ้าอย่างออโต้เหมือนผมเนี่ยก็ปรับเป็นเกียร์ต่ำที่เกียร์หนึ่งในการผ่าน สถานการณ์นี้ ข้อที่สามครับ ระยะเบรก เราควรเผื่อระยะเบรกไปด้วย เพราะว่าเวลาลุยน้ำเนี่ย ประสิทธิภาพเบรกก็จะลดลงนะครับ และเมื่อเราผ่านน้ำท่วมมาแล้ว เราควรจะเบรกย้ำๆย้ำๆเพื่อไล่น้ำออกจาก เบรกนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราแช่น้ำนานๆเนี่ยน้ำมันอาจจะเข้าไปในระบบเบรกของเราได้นะครับ บางท่านเนี่ยถึงขั้นต้องให้ไปไปร้าน เพื่อที่จะไล่น้ำมันเบรกใหม่เลยก็มีนะครับ อันนี้ก็ข้อควรระวังเหมือนกันนะ และข้อสุดท้ายครับ กรณีที่โชคร้ายที่สุดก็คือรถดับ ถ้าหากรถเราดับนะครับ ห้ามสตาร์ทเครื่องยนต์โดยเด็ดขาดครับ เพราะการสตาร์ทเครื่องยนต์จะทำให้รถเสียหายมากขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ก็คือปล่อยให้มันดับไปอย่างนั้นครับ และก็โทรเรียกรถสไลด์หรือเรียกรถลากให้ลากขึ้นมาจากน้ำก่อน และยกไปอู่ในทันทีครับ เพราะว่าการที่รถเราดับเนี่ยสาเหตุมันอาจจะเกิดมาจากการที่เราขับลุยน้ำแล้วน้ำมันขึ้นมาสูงถึงฝากระโปรงหรือระดับเครื่องยนต์นะครับ แล้วน้ำมันเข้าไปที่ท่ออากาศ แล้วมันดูดเข้าไปที่ตัวเครื่องยนต์ทำให้รถของเราดับได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องเจอสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้ครับ หากชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube แบกเลนส์เดินทางเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำสาระดีๆมาฝากกันอีกครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ